สิ่งที่บ่
เข้าใจเนาะ โอเคเฮามาเว้าเรื่องว่าสุดท้ายแล้วเราจะจบกัน ถามว่าพระเยซูเป็นอย่างไรบัพติศมา เคยมีคนถามพวกเราบอกเคยได้ค้นคว้าบอกเป็นอย่างพระเยซูจึงบัพติศมา Why Jesus baptized?
พอเฮ็ดให้มัน complete ใน Bible
อ่ะเดี๋ยวตอบได้ป่ะ เป็นอย่างพระเยซูจึงเอาบัพติศมา
เพื่อเฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง
<laughs>
เพื่อเพิ่นจะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จ
โอเค หนึ่ง ความหมายของบัพติศมานี่แม่นอยู่บัพติศมาในน้ำนี่เพื่อการกลับ
กับ
ใจแต่พระเยซูบ่ได้กลับใจเด้พระเยซูบ่มีบาปนี่
อืม
โดยพระเยซูบัพติศมานี่บ่แม่นเพื่อการกลับใจแต่ฮู้บ่พิธีบัพติศมาเป็นหยัง What is the baptism meaning? The meaning of baptism? What is the purpose? จุดประสงค์ของการบัพติศมานี่เป็นหยังบัพติศมาด้วยน้ำ
เรียนศาสนา
No. ในโรมบทที่6ข้อ3บอกว่าผู้ใดที่รับบัพติศมาก็รับเข้าส่วนในการตาย
อ๋อ
กับพระเยซู โอเคคำว่าบัพติศมานี่คือตายจากอันหนึ่งไปเกิดใหม่ในอันหนึ่ง ตายจากบอนหนึ่งไปเกิดใหม่ในบอนหนึ่งเข้าใจความหมายบ่
บ่แม่นแบบว่าติดตามบ่
บ่
ฉัน
โอเค Baptism is to be terminated from Adam's world and born into Jesus' world to Christ. โอเคบอกง่ายๆซะโลกนี้มีจักโลกก็จื่อได้บ่
อันนั้นหมายถึงว่าอาจารย์ถามว่ามันมนุษย์แต่แย่มันแม่น
สองโลกหรือสี่โลก
สอง
สองโลก
สี่
โลกนี้มีจักยุค
Four.
โอเคอย่าสับสนนะ โลกนี้มีสี่ยุคและโลกนี้มีสองโลก เพราะว่าน้าน้อยมันได้เพิ่นบอกว่าโลกนี้มีสี่โลกซั่น โดยเพิ่นสับสนโอเค โลกนี้มีสองโลก โลกอาดัมและโลกพระคริสต์ Adam and Christ เขียนภาษาอังกฤษกันหน่อยหนึ่ง โอเคอันนี้เป็นน้ำ right น้ำ เวลาที่เฮาลงไปในน้ำเฮาบัพติศมาจุ่มลงไป คือตายจาก
อาดาม
อาดัม เข้าใจเนาะพระเยซูเวลารับบัพติศมานะพระเยซูลาจากโลกของอาดัม เป็นการเริ่มต้นเป็นการเว้าถึงอนาคตอีก33ปีที่พระเยซูจะต้องไปถูกตรึงบนไม้กางเขน
He needed
คือการตายจากโลกนี้
Do he need it too?
Yes, he need to. พระเยซูต้องตายจากโลกนี้
ก็คือว่า
ไปตายตอนไม้กางเขนแต่ว่าการบัพติศมานี่คือการยอมรับความตายที่จะเกิดขึ้นเข้าใจความหมายบ่
เจ้า เป็นผู้บริสุทธิ์นะ เราเป็นแบบอย่างให้มนุษย์เอาซื่อ
Jesus baptized to accept what is going to happen to him 33 years later. เต้เข้าใจเนาะ พระเยซูรับบัพติศมาเนี่ยบ่แม่นรับเพื่อการสารภาพบาปหรือการกลับใจพระเยซูบ่มีบาป
แม่น
No need แต่ว่าพระเยซูรับบัพติศมานี่เพื่อเป็นคนแรก ที่เปิดออกจากโลกอาดามมาอยู่ในโลกของพระ
สี่
คริสต์ Now โลกอาดามเมื่อกี้นี้ครับพระเยซูตายจากแล้วเพิ่นขึ้นมาบัดนี้เพิ่นเป็น อยู่ในโลกของพระคริสต์นะ เวลา33ปีครึ่งที่พระเยซูอยู่หลังจากที่เพิ่นขึ้นขอโทษ3ปีครึ่ง ที่เพิ่นลุกขึ้นมาจากน้ำแล้วนะตอนนั้นเพิ่นเป็นคิงแล้ว เข้าใจบ่ ในพระคัมภีร์มัทธิวบันทึกไว้นะเวลาพระเยซูเดินทางไปประกาศไปสอนไปเฮ็ดอย่างนะ He was the king พระองค์ไปในนามของ king นะ
แสดงว่าเพิ่นการที่พระเยซู
เปิดโลกใหม่แล้ว
เปิดอาณาจักรใหม่
อาณาจักรใหม่
การบัพติศมาของพระคริสต์นี่ให้เพิ่นเปิดอาณาจักรใหม่ให้พวกเรา
Yes yes
ตะกี้นี่มีอาณาจักรเดียวแม่นบ่
แม่นแล้ว
อ๋อ
เข้าใจว่าคือสับสนอยู่ เกโลกนี้มีสองโลกโลกของอาดัมกับโลกของพระคริสต์พระเยซูรับบัพติศมานี่เพื่อตายจากโลกของอาดัมอาณาจักรของอาดัม แล้วไปเกิดใหม่ไปเปิดไป grand opening ไป open โลกใหม่โลกวิญญาณโลกของพระคริสต์เข้าใจเนาะ ปัจจุบันนี้โลกนี้มีสองอาณาจักรสอง kingdom พระคัมภีร์บอกบางตอนว่า kingdom เดี๋ยวนี้นะเป็น kingdom ของอาดัม โลกนี้นะเป็น kingdom ของอาดัมเนี่ยเป็นอาณาจักรของอาดัมและสมมตินี้ไผครอบครองอาณาจักรของอาดัม
Satan.
ซาตาน โดยซาตานกำลังครอบครองอาณาจักรของอาดัมและบัดนี้พระเยซูนี่อยากขนเอา คนที่เชื่อนะย้ายออกจากอาดัมไปอยู่ในพระ อาณาจักรของพระคริสต์โดยเข้าใจเนาะ แล้วบัดนี้สมมตินี้ถามว่าคริสเตียนพวกเขาเองมีจักคนที่ถูกย้ายแล้ว
บ่ใหญ่
Nobody
บ่ทันได้
มีน้อยเดียวมีประมาณ 10% ของคริสเตียนทั่วโลก 10%
สิฮอดหรือบ่ ยังมัวกันอยู่
โดยแล้ว เป็นแต่อีตนพี่น้องคนเราพวกเราคนไทยพวกเราที่เฮียนแล้วเข้ามาเชื่อพระเจ้าเป็นศาสนาซื่อๆบ่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลย
Yep.
เกิดอยู่ในวิญญาณแต่บ่เคยดำเนินชีวิตอยู่ใน วิญญาณ Born in the spirit but still live and walk in the flesh. Yes, you born in the spirit, you supposed to walk in the spirit.
Yep.
แต่ว่า so many people today born in the spirit but still live in the flesh. อันนี้มันแซ่ โดยกลายเป็น religion
Yep.
สมมตินี้โบสถ์เท่าไหร่กลายเป็นศาสนาไปแล้ว
Yep.
แต่เขาสิมาถึงจุดไฟวิญญาณนี่หน่อยที่สุดเลย นะ โอเค เขาเข้าใจแล้วเนาะพระเยซูบัพติศมานี่เพื่อ ออกจากโลกของอาดัมมาเปิดโลกของพระคริสต์โลกของพระคริสต์เดี๋ยวนี้เปิดแล้วตั้งแต่พระเยซูขึ้นมาจากน้ำ พระเยซูตอนนั้นเป็นคิงแล้วเวลาเป็นไปประกาศไปนำคนไปซอยคนไปวางมือรักษาโรคเห็นบอกฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าทั้งฝ่ายวิญญาณเนี่ยมาเต็มเลยแล้วสมมตินี้คือกัน สมมตินี้พวกเขาบัพติศมาพวกเขาก็ได้เข้าไปอยู่ในโลกของพระคริสต์แต่ว่า ต้องฮู้ก่อนเขาจึงได้เข้าคันเขาบ่เคยฮู้บ่เคยเรียนเนี่ยเขาสิบ่เข้าได้จักเทื่อเพราะว่าเขาเข้าได้โดยทางความเชื่อคันเขาบ่ฮู้เขาก็บ่เชื่อเขาต้องฮู้ก่อนเขาจึงเชื่อ อาจารย์เปาโลบอกว่าความเชื่อได้มาจากความ ฮู้เห็นไหมเนาะ ฮู้โอเค นี่คือเคล็ดลับสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะซอยชีวิตของเราให้เป็นคนผู้ใหญ่ได้เคล็ดลับสิ่งเดียวที่จะเห็นเรามีสันติสุขทุกวันเวลาได้คือฮู้ สมมุติในคริสเตียนส่วนหลายบ่ฮู้ เมื่อบ่ฮู้ก็เฮ็ด คันเมื่อฮู้แล้วก็บ่เฮ็ด แม่นบ่
ส่วนหลายบ่ฮู้แล้วบ่ถาม
แม่นบ่เปรียบ
ฟัง
อืม
เกลียดก็เลยเฮ็ดให้บ่อยากถาม
Pride Pride
Pride สมมุตินี้มีแต่คนเว้าบ่ค่อยมีคนอยากฟัง
อืม
อืม
คนเว้านี่หลายแท้ๆแต่คนอยากฟังนี่มีน้อย
เพราะว่าเขาบ่สนใจ
โดย ขึ้นมาไผกับพ่อโต
แม่
อืม
เวลาอ่านพระคัมภีร์ไปปีหนึ่ง 2 ปีเนี่ยอ๋อข้อยฮู้หมดแล้ว
ยอมฟัง อืม
It's nothing มันก็บ่ได้มีหยังใหม่แม่นบ่เวลาคนอ่านแต่ขอโทษนะอันนี้เป็นเพียงแต่ขั้นเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับข้าน้อยข้าน้อยก็เอิ้นว่าข้าน้อยอยู่ในขั้นเริ่มต้น ยังมีพัน ประการที่เราต้องเข้าไปถึง
Yep.
เมื่อเราเข้าไปถึงแล้วเราจะเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ชีวิตของเราจะเป็นเหมือนพระเยซูซึ่งวันนี้มีหลายคนเป็น นะพวกเขาจะบ่ท้อถอยในสิ่งนี้เนาะแล้วก็ ปัจจุบันนี้เขาทุกคนบัพติศมาหรือยัง ทุกคนมีใครที่ยังบ่ได้บัพติศมาเถอะ
ไอ้ขี้ก็วันนั้นจันสมร
แม่นบ่ยังบ่ได้บัพเถอะบ่ แสดงว่ายังบ่ได้อยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณได้เถอะ ต้องบัพ
เห็นแล้ววะ
บ่เฮ็ดแล้ว
บัพติศมาในน้ำแล้วบ่
อ๋อเห็นแล้ว
โอเค
ไอ้ว่าตัวนี้
อ๋อเห็นแล้วไอ้
จุ่มแล้วเนาะ
โอ้ย
ว่าเห็นไอ้ว่า
โอเค
บ่เฮ็ดกัน
บ่เฮ็ดสิ
โอ้ลงเป็นโต
คันบ่เฮ็ดแล้วสิเปิดน้ำใส่อ่างให้
นะ
ยังบ่
อยู่ลุ่ม
โอเค
กอง
น้ำใส่หัวนะ
อยู่ลุ่มกอง
ถ้าน้ำใส่หัวนี่บ่แม่นบัพติศมาแท้บ่แม่นโดย
ซื้อมาดามมาเฮ็ดให้
การบัพติศมาคือการจุ่ม
จุ่มลง
yes
หันอยู่ลุ่มค่ะ อยู่มองกองหัน
โอ้แม่นบ่
น้ำเย็นเลยน้ำ
เรา
โดย
หนาว
ก่อนจะมีน้ำร้อนบ่ล่ะ
มี
เปิดน้ำเย็นแล้วมันค่อยสิ คักดีนะ
โอเคเขาเข้าใจแล้วเนาะความหมายของบัพติศมาพระเยซูบัพติศมาบ่แม่นว่าพระองค์สารภาพบาปกลับใจใหม่บ่แม่นพระเยซูบัพติศมาเพื่อ ปิดโลกของอาดัมแล้วไปเปิดโลกของพระเยซูแล้วสมมุตินี้ผู้ใดเชื่อพระเยซูสิย้ายเขามาจากโลกของอาดัมมาหาโลกของพระเยซู
อืม
และมาโดยผ่านทางพิธีบัพติ
คริสต์มาส
ศมาด้วยน้ำ เมื่อเขาบัพติศมาด้วยน้ำบางคนจะได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ทันทีหรือบางคนอาจจะมื้อหนึ่งเดือนหนึ่งต่อมา แล้วแต่ความพร้อมของใจ แล้วแต่ความเข้าใจ เมื่อฮู้เมื่อเข้าใจแจ้งแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงสามารถบัพติศมาเขาให้เกิดใหม่ได้ด้วยพระวิญญาณ และบางคนนะเชื่อปุ๊บได้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณทันทีก็มี
อืม
โดยบางคนทำบัพติศมาด้วยพระวิญญาณก่อนด้วยน้ำอีกซ้ำ
เออจังว่าก็อยู่ในไบเบิลเพิ่นคือว่าต่อไปหั่น
โดย
มาเจ้าหั่นบัพติศมาโดยพระวิญญาณ
โดย
มันบ่อยู่โยฮันบ่
โดย
แม่นบ่มีตัวหนึ่งบ่
แม่นแล้วโดยแต่ว่า
บ่แม่นด้วยน้ำหรือเป็นด้วยพระวิญญาณบ่
ด้วยน้ำพร้อมด้วยพระวิญญาณพร้อม
อ๋อ
พระเยซูบอกว่าในโยฮันบทที่3ข้อ5โยฮันบทที่3ข้อ5 พระเยซูบอกว่าเฮาบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าท่านบ่เกิดใหม่ด้วยน้ำและด้วยพระวิญญาณจะเข้าในราชอาณาจักรของพระเจ้าบ่ได้ ราชอาณาจักรของพระเจ้าเดี๋ยวนี้อยู่ไสอยู่ฝ่ายวิญญาณโดย เฮาสิมีประสบการณ์เฮาสิเห็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่เฮาสิเห็นหลายอย่างยังบ่ได้เทื่อถ้าว่าเฮาบ่เกิดใหม่ด้วยน้ำและด้วยพระวิญญาณ แต่ว่าคันเฮาเกิดใหม่ด้วยพระวิญญาณก่อนและยังบ่ได้เกิดใหม่ด้วยน้ำหรือว่าบ่รับบัพติศมาด้วยน้ำยังบ่ถือเทื่อกลับไปรับบัพติศมาด้วยน้ำใหม่ โดย
เฮ้ยเขาจะ
รับใหม่
เอาน้ำใส่หัวแม่น
แม่นบัพติศมา
Yeah.
อันนี้บ่ถือ
มาแล้วเชื่อทั้งอื่นเขาเจ้าบ่ได้เอาลงน้ำนะมีแต่น้ำใส่หัวแล้วก็